โอ้สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ สื่อใหญ่สื่อใหญ่สัมภาษณ์
เมื่อนั้นไปซื้อน้ำก็ซื้อปุ๋ยได้ยินว่าเพิ่นจะล้างรถ เงียบกิ๊บ
ว่ากันว่าสีล่างสีล่างกันจะสีล่างสีล่างอยู่เหรอ
จักไปขี่
จักจะขี่บ่จักล่างแม่น
เสียมาแล้วก็ถิ่มขี่ไม่ค่อย
นะคะ FC ไปซื้อนะคะ
เวลามันเสียกับบักมืดบ่เบิ่ง
มันมีที่มาที่
ถิ่มกุญแจไม่ค่อยละซวยเลย
แน่บ่
อืม
ถิ่มกุญแจไปให้ไปสตาร์ทเบิ่งดูมันสตาร์ทไม่ติด
มือจับนี่ถึงจังหวะพอดีเนาะมือจับเนี่ย
อันรถยาง รถยางอัน
มันบ่ได้ซวยย้อนผมเลย
จอด รถ
มันพังแล้วจังถิ่มกุญแจมาให้ผมนะ
อืม
ทุกรอบ เมื่อนั้นยางหัวคือกัน
เอาก็ถ้าเป็นสร้าง
ยางหัวก็ถอยมากูยางหัวแหละ
ผู้หญิงอะเขาขับเป็นอย่างเดียวเขาซ่อมไม่เป็น
เขาขับเป็นอย่างเดียว
โอ้ย
มวยครับมวยครับ
สตาร์ทติดก็ไปได้สตาร์ทไม่ติดก็โยนให้ลูกมืดมืดซ่อม
มันมือใหม่ อ่า
ข่อยมันซวย
เออ <laughs> ไม่ได้สวยหรอก
มันพังน้ำข่อยอ่ะต้องจากรับนี้
ก็ไอ้มืดมันเก่งเนาะมันเห็นทุกอย่าง
เออ
บ่เก่งดีนี่มันซวยนี่ดีหลาย
มันรู้ มันรู้แล้ว
ก็พระเจ้าว่าจะข่อยเฮ็ดห่างเฮ็ดห่างอย่างนี้
ไอ้มืดเลย เวลา รถติดรถค่าก็มืด <laughs> มันก็อาศัยมันนี่แหละ
มืดจะเดินทางแล้วนะครับ
จะพาคำคูณไปไหนวะมืดไปที่เลยบอก
เราไปไหว้ปู่กันเนาะ
ไปไหนน่ะ สระบุรี
สระบุรีเลี้ยวขวา
ก็อยู่ไกลเนาะ
เลี้ยวขวาฟังเพลงสระบุรี
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเหรอ
ทำมาจากกรุงเทพเลี้ยวขวา
เออเออถ้าเราไปทางนี้เลี้ยวซ้ายเออ
เลี้ยวซ้าย
เออมันอยู่ทางโค้งอะไรค่ายนะ
เออ
โคตรอย่างนี้เลยคำคูณเลย
จะอยู่พันไหนล้อไหน ร้อยไหน
ก็รู้เลย
ยังไม่รู้อยู่รอใดบอก
เอ้ยเราไปถามซอหอเขา
มันรู้แล้วล่ะโทรมาบอกแล้วล่ะ
อ้าวมืดอีวันที่ค่อยไปกรุงเทพเจ้าค่อยบอกที่ที่นี่นะที่วิทยุ
อ่า
ไม่ ค่ายนะมันมีค่ายอยู่แต่ว่ามันแยกเป็นกองพันนี่นะที่นี่
เออเออเออใช่มันมีหลาย
มันก็มีทหารราบ
หลายประตู
อืมแม่น
มันก็มีหลายเหล่านะ
ไหนเราข้างใน
หลายเรามันอยู่ไสแล้วมันหลายเรามันบอก
ไหนเราหลายกองพันอีก
ไป
ไหว้ปูไหว้ปูไป
ที่ร้านปู่นะคะจะพาข้ามปู่ไปไหว้ปู่ก่อนก่อนออกเดินทางนะคะ
ไปหลายปู ก็มาเกิดแบบนี้
เราเดินดูบรรยากาศไปข้างหน้าไป บรรยากาศสดๆเรียวๆนะที่ วังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ โอ้สวนปัวปอเทืองกำลังออกดอกสวยงามนะครับเนี่ย นี่เป็นยามเย็นนะยามเย็น โอ้สวยนะเนี่ยยามเย็นก็สวย เป็นทุ่งเลยนะปอเทืองเนี่ย เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ วังปูนะฮะเอามืดเดี๋ยวเอามืดมาไหว้ ขอพรปู่นะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวมืดมานะ ก็เดี๋ยวไปรับภาษาแล้วก็ลุงเสือ รับภาษากับลุงเสือที่ วังเยี่ยมซิตี้นะฮะ มหานครวังเยี่ยมนะฮะ ขับไปข้างหน้าแล้ว เดินขึ้นไปนะครับ บอมอบิ๊กมืด บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่วังปู่ปาริจิตนะครับ สวยงามนะนี่ท้องฟ้า เมฆสวยๆพามาดู ข้างบนนะครับ มืดมาแล้วบอมาบ่าว
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง วันนี้แค่อาทิตย์เดียวเอง
หัวให้ บ่ต้องเป็นห่วงคอยโด คอยมีหมู่อยู่บอก มันโทรมา
อยู่เป็นวงไปดื้อกูบ่ได้นอนเว้นแล้วน่ะ เพื่อนป้ามาหา มันบอกว่าไหว
โอ้แดด
ไปแล้ว
อากาศดีมากนะครับนี่ สวยเลย
เป็นเสือภาษาเนี่ย คำคูณ กองเรียนทองในค่ายทหาร เยี่ยมนะดิ
เออป้าเอามาถ่ายมาเมื่อเป็นไหว้ปู่ เอาคำพูดมาไหว้ปู่
มาอยู่บ่
เดี๋ยวไปแอนท่องพ่อลำเอาท่องพ่อท่องพ่อเอามา
ถูกเบิดก่อนเนี่ย
พูดดูก่อนเลย จะมาไหม
แอนพ่อ
ฮะ
ยังมันพิมพ์มาเลย ว่า ไหว้เลยบอก ไหว้เลย
ไปเลย
ถ่ายบอก
เออ
เออถ่าย
ถูกเด็กมาไหม
มันมีติดวันเดอร์
ไปแล้ว
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม ทั้งไปและกลับทุกภารกิจ
เลขใช้
จุดเลขบ่ ครับรถพร้อมแล้วนะฮะ รถไฟแรง แบตลูกใหม่